สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมพามาส่องขุมพลังของ HQ Audio นะครับ HQ Audio ดูมาจาก Facebook ของเฮียชัยนะครับเฮียชัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ ขุมพลัง Power Amp ตัวนี้นะครับเป็น Power Amp ที่ Handmade ผลิตจากฝีมือคนไทยนะครับค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับ และก็ ดูจากท่าทางลักษณะนะครับดุดันนะครับ รหัส 8.5K เนี่ยก็คือ 8,000 วัตต์นะครับ ก็น่าจะเป็น 8,000 วัตต์ที่ 2 โอห์มนะครับลงลึกได้ถึง 2 โอห์มดูจาก ภาพนะครับดูจากภาพ ลองลงมาก็เป็น 6.5K นะครับ 6.5K ก็ใส่000 เข้าไปนะครับก็คือ 6,500 นะครับ 6,500 วัตต์นะครับ 6,500 วัตต์หน้าตานะครับบึกบึนสวยงามนะครับเป็น power amp 2 channel นะครับสำหรับ คนที่ชื่นชอบ Class AB และหม้อแปลงนะครับนี่คือ ตัวเฮียชัยเองนะครับ คนที่มั่นใจในความแบบความถึกความทนก็ต้อง Class AB นะครับอยู่คู่กับคนไทยมานะครับ ลดลงมาอีกนิดนึงก็เป็น 5,500 นะครับ 5.5K นะครับ ตั้งแต่ 3.5K ขึ้นไปนะครับเป็น power amp สำหรับขับตู้ซับเบสนะครับ 5.5K ก็น่าจะอยู่ที่ 1,500 วัตต์ที่ 8 โอห์มหรือประมาณนี้นะครับ มันจะไล่ขึ้นมาจาก 800 700 นะครับ 700 800 1,000 1,200 1,300 1,500 แล้วแต่ค่ายนะครับแต่ที่นี่ค่ายนี้เขาไม่ได้บอกรายละเอียดไว้นะครับเขาบอกแต่รายละเอียดประมาณที่ 2 โอห์มนะครับ ตอนนี้ก็ 4.5K 4.5K ที่ 2 โอห์มเนี่ยก็ น่าจะลากได้ข้างละ 3 ตู้ข้างละ 2 ตู้นะครับสำหรับตู้ดอก 18 นิ้วนะครับ ดูจาก ท่านสังเกตที่ ตัวเก็บประจุไฟนะครับสังเกตที่ตัวเก็บประจุไฟนะครับมีตั้งแต่4 ตัว 6 ตัว 8 ตัว 10 ตัวอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับหน้าตาภายในหม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับ หม้อแปลงขนาดใหญ่เนี่ย 4.5K นะครับ 4.5K ขับ น่าจะขับ 4x4 ได้สบายๆนะครับตัวนี้ นะครับ 4.5K สำหรับคนที่เอาไปขับตู้ซับเบสนะครับ หน้าตาเขาจริงๆนะครับก็ไม่เก๊ะนะครับลดลงมาก็จะเป็น 4K นะครับ 4K 4K 2 โอห์มนะครับแล้วก็ถ้า4โอห์มก็น่าจะ เอา อะไรอ่ะ3หาร2หาร4หารประมาณนี้นะครับถ้าเป็น2นะครับ2โอห์มนะครับส่วนมากจะเอา4หารนะครับ Class AB นะครับดู driver นะครับดูไดดู แผงวงจรเขานะครับ หนาแน่นมั่นคงนะครับ ตามสไตล์ของคนไทยว่างั้นเถอะเพราะว่าเรายังไงเราก็ยังมั่นใจนะครับเสียงใสชัด แล้วก็หม้อแปลงใหญ่นะครับอาจจะมีน้ำหนักหน่อยนะครับแต่ ไอ้ด้วยความหนักนี่แหละ ที่คนไทยวัดกัน นะครับ ตัวนี้ตัว 3,500 นะครับ 3,500 ก็เป็นที่นิยมนะครับสำหรับ คนที่ใช้ 2x2 แบบอิ่มๆเลยนะครับ 2x2 แบบอิ่มๆหรือว่าจะดันไปถึง sub bass 4 ดอกก็ยังไหวนะครับแต่ไม่แนะนำนะครับแนะนำครั้งละดอกนะครับตัวนี้แต่ถ้าเป็น bridge นะครับโอเคเลยนะครับปิด bridge ไปได้นะครับ ตั้งแต่ 3.5 หรือว่า 2 ลงไปเนี่ย ก็ท่านจะเอามาจับคู่กับตัว 4 5 6 7 5 6 8 ได้นะครับโดยตัวใหญ่เอาไว้ขับ sub bass นะครับ 3.5 2.0 1.5 นะครับขนาดของเขาเนี่ยตัวเล็กสุดคือ 1.5 เนี่ยเอาไว้ขับกลางแหลมนะครับไว้ขับกลางแหลม เพราะว่า พวกนี้นะครับกลางแหลมเนี่ย กำลังวัตต์เขาจะไม่สูงมากอย่าง 1.5 เนี่ยน่าจะอยู่ข้างละ750 วัตต์นะครับ หรือว่าข้างละ 300-400 วัตต์นะครับอันนี้ต้องเช็คดูทางเฮียชัยนะครับต้องโทรไปถามดูหรือว่า ติดต่อทาง Facebook เขานะครับผมเองก็ไม่มั่นใจ 1.5 ถ้าเป็นมาตรฐาน 1.52 โอห์มนะครับ มันจะขับ 8 โอห์มอยู่ที่ประมาณ 350 หรือ 400 วัตต์นะครับ 400 วัตต์กำลังดีนะครับกับขับกลางแหลมนะครับตัวนี้นะครับ ตัวเก็บประจุก็ 6 ตัวนะครับโอ้ไม่เก๊เลยทีเดียวเลยนะครับไม่เก๊ไม่เก๊ น่าใช้ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาไม่แพงของเฮียชัยเนี่ยราคาไม่แพง เขาใช้รหัส แบรนด์นะครับ HQ นะครับ HQ Audio นะครับมีไฟติด ด้านหน้าด้วยนะครับ HQ Audio นี่นะครับ 1.5K นะครับ 1,500 วัตต์ นะครับ ส่วนมากรหัสที่เขานำมาติดนะครับ ที่มาตั้งค่าเนี่ยผมเคยพูดประจำว่าจะเป็นรหัสนะครับจะเป็นรหัสที่ 2.6 หรือ 2 สำหรับคลิปนี้นะครับพามาดูนะครับ Power Amp ฝีมือคนไทยล้วนๆนะครับของเฮียชัยนะครับเฮียชัยหรือ HQ Audio ที่กรุงเทพพระมหานครนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ